เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเล่นโรสสองนะครับ ผมก็จะได้เนี้ยก่อน เดี๋ยวหาดู ที่นะจะได้เนี้ย ต้องเอาคะแนนก่อน ไป ระวังระวังเอ้ย อ๋อ เติมน้ำมัน ว้าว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 ผมก็เล่นได้ แค่นี้ผมผ่าน เล่นได้ มีอะไรด้วย ถ้าชนะน่ะผมก็ แย่ชนะ ถ้าชนะถ้าที่สอง ไป นี่เน่ ทำได้ เย้ อ๋อโฆษณามา กด จะได้ไหม เฮ้ย แย่เราทำได้ นายขอเปิดหน่อย ได้หน่อยอืม ขี้มันขี้เล่ แมว แถวนี้อ่ะ นาฬิกาเท่าไหร่ อ๋อผมต้อง เล่นมาก่อนแล้ว นี่ เออต้องจ่ายค่ารถ เอาล่ะครับยังกดติดตามกดแชร์กด subscribe เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับแล้วพี่หน้าบ๊ายบาย ไปเพื่อน